วันนี้เนี่ยผมก็จะเล่น เอ เค เซตสามนะครับ ของแต่งก็จะมีประมาณนี้นะครับ ของแต่งก็จะมีประมาณนี้นะครับ ท้ายเป็นท้าย อาร์ เค สามนะครับ แม็กก็เป็นแม็กสามสิบเลยครับ เพราะว่าผมแม็กหกสิบน่าจะยิงไม่ค่อยหมดอยู่แล้ว เอ เค จะเป็น เอ เค อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เป็นอันที่ห้าครับ เป็นตัวที่ห้า มันจะบวก V recoil สิบนะครับ แล้วก็บวก H H recoil สิบเจ็ดนะครับ แล้วก็เพิ่มเล็งไวไปด้วยครับ ดีครับ scope ก็จะใช้เป็น scope สามจุดห้านะครับทุกคน ตรงนี้ก็เป็น เอ เค อาร์ นะครับ ใช้อัน อันที่สิบนะครับ scope มี scope เอียงครับ เอาไว้ยิงใกล้ๆ แล้วก็ grip ก็เป็น grip ไอ้นี่นะครับ คลิปอะไรผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกก็ต้องขออภัยนะครับทุกคน ส่วนผมก็ใส่เก็บเสียงแล้วนะ เพราะว่า มันจะทำ มันจะช่วยให้เราแบบเก็บเสียงมากขึ้น แต่ก็ยังดังอยู่ดี ประมาณนี้ครับรูปทรง เล่นเป็นแบบฟาร์มหนึ่งแสนนะครับ ฟาร์มล็อกดาวน์ เกิด raid แรกก็เกิดตรงบ้านพักนะครับ ตรงหลังบ้านพัก ตรงนี้ก็จะมีจุดเสี่ยงอยู่สองจุดครับ เป็นจุด แถวลงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ จุดตรงนู้นก็มีคนเกิดอยู่นะครับ พอเข้ามาถึงในตัวบ้านเนี่ย ผมก็ต้องพยายามฟาร์มหมดทุกกล่องนะครับ เพราะว่า ทุกกล่องในบ้านเนี้ยก็จะมีพวกกุญแจหรือพวก แหวนหรือสร้อยเนี่ยแหละครับ ที่เป็นของทองเนี่ย drop อยู่เต็มกล่องทั่วทั่วบ้านเนี่ยนะครับ ขอของแดงขอ ขอกุญแจก็ได้ขออะไรก็ได้ของทองก็ได้ เสียงมาจากทางนู้น เฮ้ย อ๋อ เสียงปืนเพื่อน ตกใจหมด ไอของที่มูลค่าพวกนี้ก็เอาไปได้นะครับ โมเตลตอนนี้มีบอสเกิดครับ แต่ผมไม่รู้ว่าบอสอยู่ไหน แต่เหตุการณ์ต่อจากนี้แหละครับ ผมทำให้ผมงงสุดๆไปเลย ว่ามันมาได้ไงเนี่ย จะเป็นยังไงก็ไปดูครับ เพื่อนยิงใครวะ ผมก็พยายามเคลียร์ของเท่าที่จำเป็นนะ เพราะว่าน่าจะมีลูกน้องบอส ลูกน้องบอสน่าจะมีของให้ผมฟาร์มอีกเยอะนะ ผมก็ฟาร์มแค่พอเท่าที่ผมจะพอจำเป็นนะครับ มีศพคนนอนอยู่ข้างนอกด้วย เฮ้ยใครเปิดห้องแปดแสนวะ ไอ้เรลิก บี สี่ นี้เก็บไว้ใช้ได้ครับเพราะว่า มันก็ดีอยู่ครับแต่มันมีสิบห้าช่องไอ้นี้มันมีสิบหกช่องนะ ว่าผมจะไปทิ้งเพราะผมไม่ได้เก็บ เหล็กเหลืองมาครับ ที่ผมเก็บเหล็กไว้เยอะเพราะว่า ผมจะเก็บไว้ใช้นะครับ เมื่อกี้คลิปตัดนะทุกคน อยู่ดีๆคลิปมันก็ตัดเอง แล้วผมก็โดนบอดสวบมาด้วย แม่งยิงขามันใช้ลูกซองยิงขาผมหักอะ แล้วผมก็ไปได้ได้ไปเจอศพคนด้วยนะครับทุกคน เจอศพแล้วผมก็เพื่อนยิงไงแหละผมก็เอาเกาะห้ามา ก็จบตานี้ก็ ออกเท่าไหร่มาดูกัน สี่แสนเจ็ดนะครับ ขอของแดงมั้งตาเนี้ยของแดงมั้ง ไม่ใช่ของแดงนะ เฮ้ย มีลุ้น โอ้โห ออกมาทำไมวะเนี่ย ผมได้ของแดงจากบ้านพักนี้ รอบหนึ่งแล้วครับ หนึ่งรอบแล้วหนึ่งรอบแล้วไม่ใช่รอบหนึ่ง โอ้โห มาคอมขอ ซี พี ยู ด้วย ตอนนี้ไปคาบของนะทุกคน โอ้โหบอทนี่ ต้องยิงหัวนะแต่ปืนมันเหมือนจะดีดดีดขึ้นไปบนหัวดีดเลยหัว แต่รู้สึกว่าแต่งน่าจะเป็นต้องไปแต่งเพิ่มนะถ้าอยากให้นิ่งกว่านี้ถอดถ้าถอดปลอกเก็บเสียงน่าจะนิ่งกว่านี้ครับ มีเสียงเอมิยามาจากทางขวา เฮ้ยหรือว่าด้านหน้า
Enemy detected.
เสียงเหมือนปืนแบบ ปืนพวก ปืนเก็บเสียงมันเป็น เอ็ม จี ครับ เหตุการณ์ต่อไปนี้จะเป็นไงก็ไปดูนะครับ สำหรับเจอพวกแรดนะครับพวกหรือหนูท่อนั่นเอง ก็รักษาตัวกันไปครับ สำหรับไอ้พวกหนูท่อนี่นะมันไม่เคยจะอัปเกรดตัวเลยมันก็เล่นแต่มีห้าแถมตัวนี้อ่ะ ยังไม่ใส่เกราะด้วย มันเล่นกันแบบดักกัน ก็จริงนะแต่มันไม่มีคุณภาพครับ ดักกันแบบนี้ไม่มีเกราะก็ตายดีครับอย่างนี้ อ๋อไม่ใส่เกราะว่ามันตายง่ายจัง ใช้ลูลูกเนื้อซะด้วย เพื่อนมันต้องการอะไรวะผ่าตัดปะวะ เอานมให้เอานมให้ก่อน น่าจะต้องผ่าตัดแต่ผ่าตัด เอามาน้อยเกิน รีบเคลียร์ของผมก่อนมันตัวเดียวน่าจะอิ่มน่าจะต้องออกเลย ไปหาดักรอยสักตัวหนึ่ง หรือจะค่อยวิ่งออก ว่าน่าจะยังไม่วิ่งออก น่าจะเข้าโมเตลดีกว่า ห้องนี้โดนเปิดไปแล้ว นี่นะพกน้ำมาตลอด เมื่อเจอคน เกมมันบั๊ก ผมก็พยายามตามหามันครับ แต่ก็หายไปไหนไม่รู้ หลังจากที่ยิงเพื่อนผมล้มเสร็จปุ๊บ ผมโยนระเบิดโยนอะไรเสร็จ มันก็โยนกลับมานะครับ แต่ทีนี้มันหายไปเลยแบบ หายไปเลยหายก็หาไม่เจอครับ แล้วผมก็ไม่ได้ยินเสียงวิ่ง ไม่รู้ว่ามันวิ่งไปทางออกหก ทางออกสามหมื่นหรือเปล่าครับ ทางออกที่เสียตังค์ แล้วก็ ผมก็พยายามดูด้านหลังแล้วมันก็ไม่มีนะครับ ทุกคน นี่หายแบบนินจาเลยหายแบบหายตัวไปเลยอะ ไม่เห็นเลยอะ มันออกกันเลยดีกว่า รีเลทครับ รีเลท ในนี้ได้กี่แสนกัน กระเป๋าโล่งอะ สามแสนก็ยังดี ตอนนี้มาเกิดอีกฝั่งนะครับ แล้วเกิดจุดที่ไม่ค่อยดีด้วยโอ้โห เกิดจุดนี้แทบไม่อยากจะวิ่งเลยมันโดนดักง่ายครับจุดเนี้ย ผม โอ้โห ก็ถ้าใครชอบตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับพอดี ตามเมื่อกี้เนี่ย เจอเซตอวกาศยิงแล้วผมใส่เซตสามโอเค รู้เรื่อง